สวัสดีครับ บูมเมอแรงจันทบุรีครับวันนี้ มานำเสนอหรือมาบอกมาสอนวิธีการ ทำบูมเมอแรงจาก กระดาษนะครับกระดาษแข็งนะครับ อันนี้เป็นกระดาษ กล่อง ใส่ ตลับลูกปืนนะ ที่ใช้ในงานอุตสาหกรรมครับผม นะครับผมก็ แบบก็เป็นแบบสี่ขานะครับ นี่ นะครับที่ ทำขายอยู่ในเพจนะครับผม บูมแรงจันทบุรี นะครับ สี่ขา ก็ อุปกรณ์ก็มี กระดาษนะครับมาให้ดูความหนา นะครับเป็นกระดาษลูกฟูกที่ ที่มีความหนาไม่มากนะเห็นว่ามันเหมาะสม กับการทำก็เลย มาลองทำดูนะครับ นะครับผมอันนี้คือแบบนะครับ ผมวาดลงไปแล้วนะเป็นการจะทำให้กระชับขึ้นนะครับในการทำ นะครับผมแบบนะครับ นี่นะครับมาเผื่อใคร จะดูนะ สเกลนะครับ ห้าเซนติเมตรนะครับสำหรับท่านที่จะ เอาไปลองทำดูนะครับอ่าผมถือนิ่งๆไว้นะครับ สเกลห้าเซน นะครับผมโอเค เสร็จก็เอา กรรไกรนะครับตัดตามรอยนะครับ อันนี้คือตัวอย่างที่ผม ทำไปแล้วนะครับเป็นการกระชับนะครับก็ตัดออกมานะครับ ก็ถ้าอยากให้มันมีความคงทนหรือว่าเล่นได้นานๆหน่อยก็ใช้ เทปใสนะครับปะ ตามขอบนะครับนี่อันนี้ผมผมปะไว้นะครับ ปะเทปใสไว้นะครับตามขอบตามมุมนะครับ ต่อไปมาดู airfoil นะครับการดัด airfoil ดัดแรงยกของปีกเนื่องจากมันมีถึงสี่ปีกนะครับผมการดัดก็แรงยกก็ไม่ต้อง อะไรมากมายนะครับผมวิธีการดัดก็ นี่นะครับ จับอย่างนี้นะครับเนี่ยครับปลายปีกที่เราจะดัดนะครับก็ ประมาณนี้นะ นะครับบิดลงมาอย่างนี้ ครับ ทั้งสี่ปีกนะครับ เนื่องจากมันเป็นกระดาษนะครับ ไปดัดมากๆมันก็จะอาจจะงอได้นะครับก็ ปึ๊บปึ๊บนี่ประมาณนี้ นะครับทั้งสี่ปีกครับผม โอเค โอเค โอเคนะครับก็โอเคจะให้ดู นะครับ นะกล้องอยู่ตรงไหนอยู่ตรง นี้โอเคนะครับเห็นไหมครับ แรงยกตรงนี้ slope ลงหน่อยนึงเห็นไหมครับนี่นะครับ แค่ slope ลงหน่อยนึง นะครับตรงที่เราดัดนะครับ นะครับรอย slope ลง นะครับ slope ลงหน่อยนึง กับทั้งสี่ปีกนะครับ slope ลง slope ลงนะครับ นะครับก็ นะครับดัดนะครับ ทั้งสี่ปีกหนึ่งสอง สาม สี่นะครับ ตัวนี้วงบินถือว่าใช้ได้เลยนะครับ <coughs> โอเค นะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับไปเทสกัน โอเคครับเรียบร้อยนะครับ จับนิดเดียวนะสะบัดข้อมือนะ ใช้แรงสะบัดข้อมือ นะครับ